ข่าวลือเป็นจริง คู่รักมาราธอนเลิกกันแล้วปิดฉากอาถรรพ์เจ็ดปี ไร้โมเมนต์หวานออกสื่อมาพักใหญ่ จนถูกจับตาความสัมพันธ์ส่อแววสะดุดหรือเปล่า สำหรับคู่รักมาราธอนโอบนิธิและมะปรางอลิสาที่คบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปี แถมยังถูกโยงเป็นข่าวคู่รักเสียงเลิกเงียบ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งคู่ยังไม่เคยออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์ใดๆ แต่พบว่าในอินสตาแกรมฝ่ายชายมักจะโพสต์ข้อความเศร้าบ่อยๆ ล่าสุดมะปรางอลิสาได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ iBank Diary กับตอนที่ชื่อว่าแก้วมะปราง แฉกันยับหนึ่งในนี้มีคนโสด เจออาถรรพ์เจ็ดปี โดยมะปรางยอมรับว่าตอนนี้โสดแล้ว ถามว่าโสดมานานหรือยังเจ้าตัวบอกสั้นๆว่าพักหนึ่งหลายเดือนแล้ว ที่เลิกกันเพราะเป็นปัญหาของเราสองคนพยายามจะปรับแล้ว แต่สุดท้ายก็เข้ากันไม่ได้ ถามว่าตอนนี้มีคนคุยไหม ก็มีบ้างเปิดใจคุยได้หมด แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นคบกันเป็นแฟน ขอศึกษากันไปก่อน ยืนยันว่าไม่ได้คุยกับฝรั่งที่เป็นนักแข่งรถอย่างที่ชาวเน็ตเดากัน